ครับ
เหมือนกับโกสปอร์ตของเรานะ โกสปอร์ตของเราก็ตามยุคตามสมัยนะโดยเฉพาะทางด้านของเทคโนโลยีการด้านของการถ่ายทอดเนี่ยเรา
ครับ
delay เพียง1วินาทีเท่านั้นนะประเภทว่าสู้เขาได้สบายมากนะสำหรับประเภทนักลงทุนนะ
ครับไม่อาย ใครจะไม่สบาย
เดี๋ยวรู้นะ
ระหว่างเพชรเชียงยืนกับเพชรสีนิล
ดูโอ้ยแข้งมาก็ทางด้านของเพชรเชียงยืนนะ
ความยาว
เพชรนะ ในขณะเดียวกันที่ทางด้านของฝั่งน้ำเงินเพชรสีนิลดูว่าจะเตี้ยจะสั้นแต่ได้หนานะ
ได้หนา
ก็ดูแล้วว่าทั้งคู่นี่ต่อยเวทพิกัดเดียวกันแน่นอนครับแต่มวยสูงยาวเดี๋ยวนี้ก็ต้องนาบิวสิครับโอ้โหยกทีนี่ถึงยอดหน้าอ้าวโดนหมัดแล้วครับ
แข้ง
เทศมนตรีเทศบาลจานแสนชัยนะครับคันเนี่ย นี่ หนูฝั่งทางนู้นเลยที่องค์การของท่านนะ หน่วยงานของท่านอยู่ฝั่งทางนู้นสนามฟุตบอลขนาดมาตรฐานเลยนะ
ครับโอ้โหสนามกว้างขวาง
เดี๋ยวกล้องนะ
สนาม
โอ้ดูหักล้มลงไปนะใช่ว่างานง่ายของเจ้าเพชรสีนิลเสียแล้วนะ
ดูแล้วนี่แม่
อ้าวโดนถีบทำลายจังหวะถีบอีกอ้าว
ถีบ
จุกจิกอันตรายนะ
ย้ำที่เดียวอ่ะ
นี่ถีบให้จุกนะ โอ้โหถีบอย่างนี้นี่
หรือเพชร
เพชรเชียงยืนนะ
หรือเพชรเชียงยืนจะมองเห็นเพชรสีนิลเป็นจักรยานไปแล้วก็ไม่รู้
ซ้ายหน้า โอ้โหเหลี่ยมนี่
อ้าว แก
ลบเป็นมวยที่ ชกยากนะนอกได้ในดีนะ โอ้ถ้า
นะครับ ตั้งใจซ้อมให้มือดี
ก็คงมีโอกาสนะ
ๆครับ
คงมีโอกาสหาตังค์ได้อีกนะแต่ระวังหมัด ระวังหมัดของ เจ้าเพชรสีนิลนี่
อย่าเตะเพลินแล้วกัน
เตะเพลินโดนสวนโป้งมานี่ ยุ่งเลยนะ เข่าเลยครับเข่าไม่ได้ใส่นวมนะ แทงจิกเข้าไปนะจิกเข้าไปอีกตีจิกเข้าไปอีกเอา ถีบอีกถีบจุกจิกนะกับทางด้านของเพชรเชียงยืนนะ
แต่เขา
ก็รับเป็นมวยที่
เรียกว่า
ชกยากนะ
ถีบยวนยุ่ละ
เข้าทางเลย เป็นมวยจังหวะฝีมือจัดจ้านนะ นั่นละชกอยู่ในรุ่นเดียวกันกับพวกพันพยัคฆ์พวกเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์
โอ้โห
อยู่ในเครือนั้นนะเข้าที่เข้าทางมาได้นี่โอ้ อ่ะหมดยกสุดท้ายดูครับภาพออกมารุ่นพี่กับรุ่นตาชูทางด้านของฝั่งแดงครับเพชรเชียงยืน
โอ้ ครับ
จิตเมืองนนท์เอาชนะคะแนนไปเมื่อชกครบ5ยกท่านผู้ชม